รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการพลเมืองด
พลเมืองดีี
รายการที่จะทำให้คนพิการรวมถึงทุกคนได้เรียนรู้เข้าใจสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบของพลเมืองไทยรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทุกคนครับ
โดยความร่วมมือของสำนักงานกสทช มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย และสมาคมคนหูหนวกแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ โอ้ยพี่ต้น
น้องแหม่มทำไมล่ะครับ
พี่ต้นคะตื่นเต้นมากเลยวันนี้
ทำไมวันนี้น้องแหม่มดูตื่นเต้นจัง
โอ้ยตื่นเต้นสิคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราสองคนอยู่ที่โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เพื่อที่จะมาร่วมกิจกรรมกับน้องๆ แล้วก็มีของรางวัลมาแจกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยากจะไปเล่นกับน้องๆแล้วอะ
น้องแหม่มเนี่ย
ฮะ
ชอบทำให้ตื่นเต้นตลอดเลย
เอ้า แน่นอน
พี่ต้นอุตส่าห์เก็บความตื่นเต้นไว้ไม่บอกใคร อย่างนี้คุณผู้ชมก็รู้กันหมด
โธ่
สำหรับวันนี้นะครับ พี่ต้นก็จะบอกคุณผู้ชมนะครับว่า รายการพลเมืองดีของเราเดินทางมาจนถึงเทปสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเทปที่พิเศษมากๆ
อ้าว สุดท้ายแล้วเหรอ นี่จะหมดแล้วเหรอเนี่ยโอ้ยไวมากเลยอะแต่ที่บอกว่ามีอะไรพิเศษ อยากรู้แล้วว่าว่าพิเศษยังไง
อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าความพิเศษนั้นคืออะไร
ใช่
เราไปชมกันเลยครับ
งั้น ตามเข้ามาข้างในดีกว่าค่ะ
น้องแมมครับที่โรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทรแห่งนี้นะครับมีน้องๆอยู่ทั้งหมด
อืม
สองร้อยสี่สิบแปด คนครับและการเรียนการสอนก็เพียบพร้อมเพื่อพัฒนาศักยภาพและเสริมสร้างความรู้ให้กับน้องๆได้อย่างเต็มที่ครับ
อ๋อและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่ทุกๆคนรอคอยกันแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้เราสองคนนะคะจะมาร่วมทำกิจกรรมกับน้องๆแล้วก็จะมอบความสุขให้กับน้องๆกันค่ะมีของรางวัลต่างๆมากมายเลย
ใช่แล้วล่ะครับโดยกิจกรรมในวันนี้นะครับเราจะมาดูรายการพลเมืองดีกับน้องๆในเทปสิทธิเด็กและเยาวชนครับแต่ที่พิเศษนะครับก็คือวันนี้เราจะมาร่วมกิจกรรมกับเด็กๆและร่วมพูดคุยกับน้องๆด้วยนะครับเป็นกิจกรรมที่สนุกสนานจริงๆถ้าไม่สนุกแล้วก็ยอมให้บิดหูพี่ต้นได้เลยครับ
<laughs> โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเราจะรอช้าทำไมคะพร้อมหรือยังคะพี่ต้น
พร้อมแล้วครับไปครับคุณผู้ชม
โอเคถ้าอย่างนั้นตามพวกเรามาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคแนะนำตัวหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
ผมชื่อนายพลกฤษครับเป็นนักศึกษาฝึกสอนครับ
อืมค่ะอยากจะทราบว่าเมื่อตอนที่ดูรายการของเราอะค่ะรายการพลเมืองดีรู้สึกยังไงบ้างคะ
หลังจากที่ผมได้ดูรายการแล้วนะครับผมรู้สึกดีนะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจกับตัวผมมากเลย
อืมชอบเปล่า
ผมชอบมากๆเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ หลังจากที่ดูรายการพลเมืองดีแล้ว อยากให้รายการเพิ่มประเด็นอะไรบ้างครับ รายการชัดเจนแล้วมีซับไตเติลแล้วโอเคทุกอย่างแล้วครับไม่ต้องแก้ไขอะไร
โอเคแล้ว โอ้ยดีใจแล้วเนี่ยอืมแล้วหลังจากที่ดูแล้วเนี่ยได้รับประโยชน์อะไรไหมคะที่คิดว่าอืมเป็นประโยชน์กับตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับผมนะครับหลังจากที่ได้รับชมแล้วผมก็ได้รู้ประโยชน์ในสิ่งที่ผมไม่เคยรู้เช่นได้รู้เกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครงานและอื่นๆครับ
อ๋อ อื ม อืมก็แบบเป็นความรู้ใหม่ๆใช่ไหมอืม
ใช่ครับ เข้าใจแล้วนะครับ แล้วพี่ต้นขอถามว่า ชอบพิธีกร พี่ต้นพี่แหม่มไหมครับ ชอบครับชอบทั้งสองคนเลยครับทั้งพี่ต้นและพี่แหม่มเพราะว่ามีการใช้ภาษามือจึงเข้าใจง่าย
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่รับ
โอเค แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อจิรโชติครับ จากโรงเรียนโสตศึกษาอนุสารสุนทร
อยากทราบความรู้สึกค่ะว่าหลังจากที่ได้ดูรายการของเราแล้วพลเมืองดีเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ
ผมนะครับ เปิดดูรายการพลเมืองดีนะครับ ในตอนฟุตซอลคนหูหนวกโลกนะครับ ผมก็ตามเชียร์อืยู่
อ ม
น้องดูรายการพลเมืองดี เทปนี้เป็นเทปแรกเลยหรือเปล่าครับ ใช่ครับ พี่ต้นขอถามนะครับว่าน้องอยากให้รายการเพิ่มเติมหรือแก้ไขตรงไหนบ้างไหมครับ ไม่มีครับ ผมว่ารายการโอเคดีอยู่แล้ว
อืม อยากให้มีรายการดีๆแบบนี้อีกยาวนานต่อไปเลยไหม
อยากครับผมอยากให้มีอีกครับ
อยากโอเค ดีเลยค่ะดีเลย
พี่ต้นก็อยากจะทำนะครับ
ใช่ค่ะ
พี่ต้นอยากถามว่า น้องดูรายการพลเมืองดี น้องดูแล้วเข้าใจไหมครับ เป็นอย่างไรบ้าง ผมดูแล้วผมเข้าใจครับ
อืม
เรื่องภาพเรื่องอะไรก็เข้าใจ
อืม
มีภาษามือ แล้วก็มีแคปชั่นให้ด้วยครับ
โอ้ดีค่ะงั้นวันนี้นะคะพวกพี่สองคนก็ต้องขอขอบคุณน้องมากๆนะคะที่มาบอกเล่ากันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อจุฑามณีค่ะ
อืมน้องจุฑามณีนะคะอยากจะทราบความรู้สึกว่าเอ่อเวลาที่ดูรายการของเราเนี่ยค่ะรายการพลเมืองดีแล้วรู้สึกยังไงคะ
หนูรู้สึกชอบมากค่ะ เพราะว่ามีสาระดี
อืมมีประโยชน์ใช่ไหม
เพราะว่าอะไรอีกครับ
เพราะว่าเด็กๆนะคะที่เห็นการถ่ายรายการ มีรายการมา เราก็รู้สึกดีใจ แล้วก็รายการนี้ก็ช่วยเพิ่มความรู้ให้กับพวกเรา
อืม
หนูรู้สึกชอบค่ะ
อืม
เยี่ยมเลยครับ แล้วหลังจากที่เราได้ดูแล้ว ต่อไปจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็คือความรู้ที่เราได้รับ เราก็จะนำไปเล่าต่อ แล้วก็นำมาใช้กับตัวเราเองด้วย ไปแนะนำ แล้วก็ช่วยเหลือบุคคลอื่นค่ะ
จะนำไปช่วยคนอื่นต่อใช่ไหมครับ
อ๋อเออความคิดดีมากเลยนะคะอืมแล้วอยากจะให้มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม อยากให้มีอะไรเพิ่มเติมหัวข้อใหม่ๆอะค่ะ
อยากให้เพิ่มเติมอะไรบ้างไหมครับ
จริงๆ หนูก็อยากนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นข่าว หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรใหม่ๆอย่างเนี้ยค่ะ
ข่าวต่าง
หนูอยากให้มี
โอเคครับ
ๆอืม
เดี๋ยวพี่จะรับไว้ แล้วต่อไปเราจะมาทำให้
ได้ค่ะแล้ว ชอบพิธีกรสองคนไหม <laughs>
ชอบค่ะ
รู้จักเราสองคนไหม
รู้จักค่ะแล้วหนูก็ชอบค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วต่อไปนะครับ อยากให้มีรายการนี้ต่อไปไหมครับ
อยากค่ะ หนูอยาก
ไม่อยากให้หยุด อยากให้มีต่อ
ใช่ค่ะ หนูอยากให้มีต่อค่ะ
อืม แน่นอนค่ะ เราสองคนนะคะจะแบบว่าตั้งใจทำรายการดีๆออกมาให้น้องๆ แล้วก็คุณผู้ชมได้ดูอีกแน่นอน แล้ววันนี้นะคะก็ขอขอบคุณน้องมากนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ โอเคแนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
หนูชื่อวนิดาค่ะ
ชื่อน้องวนิดานะคะ อยากทราบว่ารู้สึกยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูรายการพลเมืองดีของเราแล้ว
หนูชอบค่ะ
ชอบใช่ไหมอืม
ทำไมน้องถึงชอบล่ะครับ
เพราะว่าดูแล้วได้รับความรู้ค่ะ
น้องเข้าใจใช่ไหมครับ
อ
ใช่ค่ะ
ื
หนูเข้าใจ
ม
พี่ต้นขอถามหน่อยนะครับว่าหลังจากที่ได้ดูรายการแล้ว รู้จักพี่ต้นกับพี่แหม่มไหมครับ
รู้จักค่ะ เมื่อก่อนที่หนูไปราชสุดา
<laughs>
หนูเคยเห็นพวกพี่ไปทำรายการด้วยค่ะ
เคยเจอกันแล้วเหรออ๋อ
เคยเห็นเราสองคนแล้วใช่ไหมครับ รู้สึกอย่างไรกับพวกพี่บ้าง
<laughs>
หนูชอบนะคะ โดยส่วนตัวหนูชอบ
แล้วอยากให้มีรายการแบบรายการอย่างเงี้ยต่อไปยาวๆเลยดีไหม
ดีค่ะ
โอเค
อยากดูทุกวันเลยไหม
ใช่ค่ะ หนูอยากดูทุกวันหนูอยากให้มีต่อ
<laughs>
และอยากให้มีตลอดไป
เยี่ยมมากเลยครับเดี๋ยวพวกพี่จะพยายาม
ใช่ค่ะ นี่เลย โอเค วันนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะที่มาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่า วัตถุประสงค์ของรายการของเราพลเมืองดีคืออะไร
น้องแหม่มครับ คุณผู้ชมก็ต้องทราบอยู่แล้วแหละครับ เพราะว่าคุณผู้ชมติดตามเรามาจนถึงเทปสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ว่าพี่ต้นขอเป็นตัวแทนในการอธิบาย ถึงวัตถุประสงค์หลักของรายการอีกครั้งนะครับ รายการพลเมืองดีจัดทำขึ้นเพื่อให้คนพิการและทุกคนได้เรียนรู้และเข้าใจสิทธิและหน้าที่ความรับผิดชอบของพลเมืองไทย รวมถึงเรื่องราวต่างๆ ที่จะเป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทุกคนครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราถึงได้คัดเลือกนะคะ แล้วก็หยิบเอาประเด็นหัวข้อต่างๆ ที่เกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เรื่องราวของสิทธิแล้วก็หน้าที่ของ เยาวชนของเด็กๆนะคะแล้วก็เป็นสิทธิและหน้าที่ในการที่จะรักษาพยาบาลของพลเมืองไทยทุกๆคนค่ะรวมไปถึงสิทธิในการศึกษาของผู้พิการและก็เรื่องราวต่างๆมากมายเลยค่ะ
ซึ่งในบางประเด็นที่ทางรายการนำเสนอนะครับก็เป็นเรื่องที่พลเมืองไทยทุกคนจะต้องเรียนรู้และถือว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องทำและรับผิดชอบมันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราซึ่งเป็นหัวข้อที่สำคัญที่ได้นำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทำความเข้าใจกันซึ่งมีหลายหัวข้อมากเลยนะครับ
อืม จะว่าไปแล้วนะคะเราสองคนเนี่ยก็อยู่คู่กับคนดูมาโอ้โฮหลายเทปแล้วเนาะอืมแล้วก็แต่ละเรื่องราวแต่ละหัวข้อที่เราได้หยิบยกมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆบางทีอาจจะดูไม่น่าสนใจเท่าไรนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยล่ะค่ะ
ใช่ครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังมีประเด็นอื่นๆอีกนะครับเช่นประเด็นที่เป็นแรงบันดาลใจว่าเราจะมีแรงผลักดันในชีวิตได้อย่างไรซึ่งมีความแตกต่างกันและมีความหลากหลายมากเลยครับแล้วน้องแหม่มพร้อมดูรายการเทปที่ผ่านมาหรือยังครับ
พร้อมสิคะ
คุณผู้ชมก็อยากชมใช่ไหมครับเชิญรับชมเลยครับ
เชิญรับชมเลยค่ะ ว่าไปแล้วพี่ต้นประทับใจหรือว่าชอบเอ่อตอนไหนเป็นพิเศษไหมคะในเรื่องของที่ให้ความรู้อะค่ะ
แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขอพี่ต้นคิดนิดนึง
อืมอืม
พี่ต้นคิดออกแล้วครับ
อันไหน
พี่ต้นชอบประเด็นเรื่อง ระวังภัยมิจฉาชีพ
อ๋อใช
พี่ต้นช่อบเรื่องนี้มาก
ใช่ๆน่ากลัวมากเลยเพราะว่าตังค์ของเรานี่อย่าให้ใครขโมยไปได้นะคะ <chuckles> ส่วนของแหม่มนะคะก็ที่ชอบมากที่สุดนะคะจะเป็นเรื่องของเอ่อวัฒนธรรมเวลาที่คนหูดีกับคนหูหนวกมาเจอกันจะต้องทำยังไงบ้างจะต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะคะอันนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่าคนหูดีหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้เลยแบบยังยังไม่ทราบเลยว่าเอ้ยห้ามนะห้ามเรียกว่าคนใบ้ห้ามเด็ดขาดต้องให้เรียกว่าคนหูหนวกนั่นเองนะคะ
ชอบครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดี
ใช่อันนี้มี มีประโยชน์มากๆเลย
และน้องแหม่มนะครับ ชอบประเด็นไหนครับ ที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับให้แรงบันดาลใจ น้องแหม่มชอบประเด็นไหนครับ
อ๋อ เด็กสายอาร์ตอย่างแหม่มนะคะก็ต้องชอบนี่เลยค่ะพี่เพนกวินนะคะ ใช่แล้วเราก็ตั้งชื่อภาษามือให้เขาว่าเพนกวินอย่างนี้ด้วย
เก่งมากๆเลยนะครับคนนี้
โอ้ยเก่งมากเก่งมากแล้วก็ชอบวิธีการที่เขาสอนเราให้แบบใช้ไม่ใช้มือ ห้ามใช้มือนะคะแล้วก็ใช้ปากกับเท้าในการวาดยากมากโอ้โห
ยากนะพี่ต้นว่ายากซึ่งหลายๆอย่างเลย เขาไม่ได้ต้องการให้คนอื่นช่วย เขาต้องการทำด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะพึ่งพาตัวเองอย่างเดียว แล้วพี่ต้นพี่ต้นชอบอะไรเป็นพิเศษคะ
ส่วนของพี่ต้นนะครับ พี่ต้นชอบนกเอี้ยง
อ๋อนกเอี้ยง
ที่เป็นอาสาทำเกี่ยวกับงานอาสา ซึ่งเป็นคนที่มีใจบริการมากเลย ไม่ว่าจะเป็นคนป่วย คนบาดเจ็บ หรือผู้เสียชีวิตก็ช่วย เป็นคนที่เก่งมากๆพี่ต้นขอชื่นชม
โอ้ยอันนี้เราขอชื่นชมเราขอชื่นชมจิตใจเขามากๆนะคะ คุณผู้ชมคะแหม่มรู้สึกดีใจมากๆนะคะที่ได้มาเป็นพิธีกรในรายการนี้ค่ะเพราะว่าเป็นรายการที่เราจะต้องแบบเสาะหาข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะเพื่อที่จะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้ทราบถึงประโยชน์กันค่ะ
พี่ต้นเองนะครับก็รู้สึกเหมือนน้องแหม่มเลยครับ
อืม หรอ
เพราะว่าครั้งแรกเลยนะครับที่พี่ต้นทำรายการจนมาถึงตอนนี้ในตำแหน่งพิธีกรพี่ต้นรู้สึกว่าตัวเองได้รับเกียรติมากเลยเพราะว่าได้หาข้อมูลที่มีประโยชน์ช่วยให้คนหูหนวกมีความเข้าใจมากขึ้นเป็นความภูมิใจของพี่ต้นนะครับและนอกจากนี้ยังมีสาระความรู้ใหม่ๆที่เรานำมาแลกเปลี่ยนกันในรายการด้วย
อือหือพูดจาดูดีนะคะเนี่ย แบบทำท่าแบบว่าจำได้ตั้งแต่ทีแรกเลยนะคะเห็นบอกว่าตอนถ่ายเทปแรกเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อยู่หลายรอบมากเลย
โอ้น้องแหม่มครับจริงๆพี่ต้นเป็นมืออาชีพนะครับ
<laughs>
ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
ล้อเล่นหรอกล้อเล่นหรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยก็ทราบกันดีว่าพวกเราเนี่ยทำงานกันหนักมากนะคะเพื่อที่จะหาข้อมูลความรู้ต่างๆเพื่อที่จะมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับทราบแล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิทธิและหน้าที่ของพลเมืองไทยกันใช่ไหมเพราะยังไงคุณผู้ชมก็รักเราสองคนอยู่แล้ว
ผมก็รักคุณผู้ชมเหมือนกันครับ พูดถึงการทำงานในรายการพลเมืองดีนะครับก็ทำให้เรามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับคนพิการและบุคคลทั่วไปซึ่งมีประเด็นที่หลากหลายมากแล้วเราก็ได้ไปในหลายๆสถานที่พี่ต้นแหม่มรวมถึงทีมงานทุกคนก็ได้เห็นการทำงานในรูปแบบต่างๆมากขึ้นแต่พวกเราก็มีความพร้อมนะครับที่จะหาข้อมูลดีๆที่มีประโยชน์เพื่อจะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่ต้น เพราะว่ารายการของเรานะคะก็จะหยิบเอาประเด็นที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คนพิการเนี่ยควรจะต้องรู้และคนธรรมดาทั่วไปก็ควรที่จะรู้เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเรื่องราวต่างๆนั้นนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราเป็นเรื่องใกล้ตัวที่ควรจะต้องรู้นะคะและตลอดระยะเวลาในการทำงานที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมงานที่ทำงานด้วยกันนะคะหรือว่าพิธีกรตากล้องช่างไฟโอ้โหทุกคนเนี่ยก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะเพื่อที่ว่าเราจะสามารถทำรายการออกมาให้ได้ดีที่สุดค่ะเพื่อที่ในอนาคตนั้นการทำรายการก็จะต้องตรงกับความต้องการของทุกๆคนทุกๆกลุ่มเป้าหมายในสังคมค่ะ
สำหรับเทปนี้นะครับเป็นเทปสุดท้ายแล้ว ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่ร่วมกันผลิต รายการพลเมืองดีนะครับ
สำนักงาน กสทช มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย และสมาคมคนหูหนวกแห่งกรุงเทพมหานครค่ะ
ขอบคุณทุกหน่วยงานเลยนะครับที่ร่วมกันผลิตรายการที่ทำให้พลเมืองไทยได้เรียนรู้และเข้าใจสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบรวมถึงเรื่องราวต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้กับคนไทยทุกคนครับ
วันนี้นะคะเราสองคนต้นและแหม่มก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสุขแล้วก็ความประทับใจเหมือนเช่นทุกเทปที่ผ่านมานะคะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ